สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ นี่เราก็มาดูช่างนกรับจ็อบนะคะ เอารถดำน้อยมารับจ็อบนะ อ้าว ไปไหนอะ ต้องถอยออกเหรอพี่อี เอาหน้าออกไม่ได้
ไม่ได้ แคบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตั้งที่รถดำ
ดำกี่ตันอย่ามาดูเด้อ
ไม่รู้เลย ต้องถามช่างนก
ต้องถามช่างนก
ตักที่น้ำหรอวะ
เบนแต่แต่เลย อันนี้สวิตช์รีโมทยกดำเหรอ
แม่นแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วมันมีรีโมท ยกตอนนี้เลยได้ไหม
แน่
<laughs> อันนี้มันจะมีรีโมท Wi-Fi ไม่ใช่รีโมทบลูทูธ เราไปดูนะคะ ขนดินนะเนี่ย ยกดำไหวไหม ไหวไม่ไหวต้องมารอชม เอ้าทำไมไปทางนั้นน่ะ
โชว์
เอามาโชว์กลางหมู่บ้าน
นี่เห็นไหมเขาทำบ้านใหม่
ใคร
ตีกิตาตะใครจำมันใด
ดินไม้ดินไม้รถละกี่บาท
150
150เอาดินไม้ดินไม้รถละ150 50
มันจะถอยขึ้นไหวไหมนี่ ไม่เละกว่านี้ไม่ท่อแตกกันหมด ฮะ
เอาดูนะคะ ใส่ดิน ก็เกือบเกือบเต็มเลยนะ ช่างอีว่าจะถอยไหวไหม โอ้ติดนะ อุ้ยมันอันนี้ เหยียบแรงๆเลย โอ้ ว้าว อย่าให้ตกหลุมเหยียบ <laughs> เดินหน้าก่อน <laughs> ท่อมันแตกดินมันไอหินมันยุบโอ้ เลย เดี๋ยวเรามาดูตอนยกดำนะคะ โอ้ อ๋อ เที่ยว150 50เด้อดูนี่กองดินนี่ ใส่เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ใส่น้อยๆนะ ไม่ต้องลงจากรถเลย กดอยู่ในรถ สบายๆ ชิวๆ เลย ไม่ชน เอา ฝามันไม่งา พี่ ให้มันค้างอยู่อย่างเงี้ย เอาดำลงดิ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ระบบรีโมทหรือระบบมือนี่
รีโมทมันหนักหลังไง
ไม่อาจจะระบี เอามีที่อ่านไหม
นี่น้อง
อันนี้กดรีโมทเอานะคะรีโมทบลูทูธนะคะน้องช่างถือไว้อยู่ ขนดินได้เหมือนกันนะนี่ ได้
โอ้หันปั้นโลยนี่
เท่า6 ล้อนะนี่เกือบๆเลยแหละ
เที่ยวนี้เยอะสุดดูอ่ะ นี่
เนาะ นี่เล็กกระทัดรัดงานแบบนี้นี่เห็นไหม6 ล้อเข้าไม่ได้ดำเล็กเข้าได้นะจ๊ะ จะบอกให้ แล้วแต่จะเลือกใช้บริการมีดัม6 ล้อกับดัม4 ล้อ แต่มันก็ใส่ได้เยอะอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ไปดูอ่ะ2023ใส่ได้เยอะกว่านี้อีก
ทำไม
โอ้ช่วงล่างแน่นเนาะ
ช่วงล่างแน่น2023นี่2000อะไรนี่
ใน2015
2015ดินไหมครับดินไหมครับ แต่อยากขี่รถรอบบ้านเลย
ไปขี่ทำดูดิน
ไม่รู้เหมือนกัน คันนี้ ทำดำทำสีหมด เกือบแสน
85,000
แปะแสน 85,000ก็น่าทำเด้อ รถดำเข้าไม่ได้แต่ดำเล็กเข้าได้แมคโครใหญ่เข้าไม่ได้แต่แมคโครเล็กเข้าได้
ถ้าถอยอะไรอย่างงี้ เข้าได้มั้ย ต้องเอา
เข้าอะไรอย่างงี้นี่เข้าได้ไหมนี่
<laughs> ตกน้ำซะเนาะ ไม่ตก
ไม่ตก แต่ตอนออกออกไม่ได้ <laughs> เข้าเข้าได้ เดี๋ยวแมคโครถอยชนเด้อ รับจ็อบรับจ็อบนะคะ มันหันบ่ได้ ช่างนกแป๊บเดียวเองขับแมคโครเป็นแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ